Facebook แจ้งเตือนเรา แต่เราไม่ได้ยินเสียงแจ้งเตือน Facebook แจ้งเตือนเรา แต่เราไม่ชอบเสียงแจ้งเตือนนั้น แล้วเราจะมีวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนยังไง มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนท่านผู้ชมเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนในแอป Facebook นะคะ อย่างเช่นเวลามีมีคนตอบกลับความคิดเห็นของเราเนี่ย มันจะไม่มีเสียงหรือถ้าเป็นบางท่านก็อาจจะมีเสียงแต่ว่าเราดันไม่ชอบเสียงแจ้งเตือนเสียงนั้น ทีนี้เราจะมีวิธีการยังไงมาดูค่ะ อย่างแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า ในการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนแอปพลิเคชันเฟซนะ เราไม่สามารถเปลี่ยนในแอป Facebook ได้โดยตรง เพราะฉะนั้นให้เรามาเปลี่ยนที่การตั้งค่า ให้เราไปที่ การแจ้งเตือนและแถบสถานะ การแจ้งเตือนและแถบสถานะ ทีนี้พอเรากดเข้ามาของโทรศัพท์ของเพื่อนๆอาจจะไม่ขึ้นแบบน้ำหรือว่าอาจจะขึ้นแต่ว่าสลับหัวข้อที่อยู่กัน หรือจะขึ้นแต่ว่าภาษาภาษาตัวหนังสืออาจจะเปลี่ยนแปลงกันไปเล็กน้อย เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมหาคำว่าการจัดการการแจ้งเตือนแอป หรือว่าการแจ้งเตือนแอป พอเราเจอแล้วให้กดเข้าไป ทีนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือค่ะ จากนั้นให้เราเนี่ยหาแอป Facebook ของเรา Facebook อ่า พอเจอ Facebook แล้วให้กดแตะเข้าไป ทีนี้ เราจะเห็นคำว่าอนุญาตการแจ้งเตือน อันนี้คือเราอนุญาตแล้ว ให้เราเลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อน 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 เลื่อนไปเลย เลื่อนหาคำว่า ไหนนะ การแจ้งเตือนอื่นๆ เลื่อนจนสุดนะคะ เราจะเห็นคำว่าการแจ้งเตือนอื่นๆ จากนั้นให้กดแตะเข้าไป ทีนี้ พอเรากดเข้ามาค่ะ ก็จะมีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกก็คืออนุญาตการแจ้งเตือน สอง ระดับความสำคัญ สาม การแจ้งเตือนหน้าต่างลอย สี่ ระดับเสียง ห้า ระบบสั่น หก อนุญาตให้มีการแจ้งเตือนในหมวดห้ามรบกวน อันนี้ให้เรากดไปที่ระดับเสียงค่ะ เลือกไปที่ระดับเสียง จากนั้นเราก็จะเห็น เห็นเสียง เห็นทำนองของ เสียงการแจ้งเตือนนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมแตะไปแล้วก็ฟังไปค่ะว่าเสียงไหนเราชอบเราก็ตั้งค่าไปเลย อันนี้เดี๋ยวน้ำขออนุญาตเลือกนะคะ เวลาอัดคลิปเสียงจะไม่มีค่ะ เพราะว่าต่อไมค์ก็เลยไม่ได้ยินเสียง แต่ว่าถ้าของเพื่อนๆนะคะ พอแตะเลือกแบบนี้ถ้าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเสียงแจ้งเตือนนะ ก็เลือกตามที่เราต้องการได้เลยอ่าสมมติว่าน้ำจะเอาเสียงนี้เรียบง่าย แค่นั้นค่ะ แล้วเราก็กดออกได้เลย เนี่ย ถือว่าเรียบร้อย